กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าจ้าบรรยากาศยามแลงพี่น้องตอนนี้เฮาก็สิไปบ้านรุ่นสูงพี่น้องแล้วก็ มาหาเจสายแดกเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้สิตามโตกันเจอบ่เนาะพี่น้อง มีของฝากเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ยถ้าบ่ได้ของแซ่บของนัวก็คือสิบ่ได้เมื่อนให้เพิ่นก็คือสิบ่ได้เมื่อลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็นกันซุเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เฮือนนะพี่น้องไปเลยเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อนี้ต้องใช้อยู่บ้านตาน้องผู้ซี
ตัด เอาบ่ คือสิเจอภัยนะพี่น้องเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่ฮะก็ได้ข้าวปุ้นพี่น้อง ขนมจีนพี่น้องสองถุง สิเป็นนั่นของบ้านหลังสีเขียวแล้วก็ของ เพื่อนเจ๊สายแดกเนาะพี่น้องเนาะไปผากบ่าวบอยเจ๊สายแดกพี่น้อง ไปผากกันทุกคนนั่นแหละเนาะที่อยู่ในเฮือนซ่านเพิ่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย
ไปผ่าครอบครัวเพิ่น
แม่นไปผากครอบครัวเพิ่น
แบบนานๆบ่ได้เข้าเมื่อ
แม่น
เฮาก็บ่ว่าเพิ่นก็บ่ว่าง
เห็นว่านานๆบ่ได้เข้าเมื่อแต่ว่าเห็นก็เห็นกันอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า คือไปงานบุญไปงานหยังก็เห็นกันอยู่ก็ถามเพิ่นอยู่เนาะ
<coughs> เพิ่นก็บ่ว่างเฮาก็บ่ว่างประมาณนี้นะ
เรื่องหยังก็ได้ แม่น เพิ่นก็บ่ค่อยว่างคือเห็นนั่นแหละเนาะต่างคนก็ต่างไปหันไปนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ตอนนี้กำลังเดินทางเด้อพี่น้องเด้อ กำลังเดินทางเลยจ้า โอ้กลางเว้นก็เปิดตาเลยโอ้แสงแดดยังมีอยู่ คือเป็นครึมๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีแสงเล็กหน่อย เป็นครึมๆเนาะ สวนหมักถั่วเขาเจ้าอันนี้
ว้าหมักถั่วก็มาหมากลาย
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านน้องแต้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ตะเวน
ฮอดบ้านน้องแต้แล้วพี่น้อง เป็นยำขับลงแรงพี่น้องเอ้ย
แม
น้องไป่ สั่นๆในจักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ นี่ก็เดินทางไปเรื่อยๆพี่น้อง เดินทางไปเรื่อยๆ ฮอดวัดบ้านน้องแต้บ้านสาวจอยเลยพี่น้อง ฮอดวัดวาอารามเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถนนหนทางข้างวัดเนาะพี่น้องอันนี้คือบ้านน้องแต้หรือว่าบ้านโนนสว่างเนาะพี่น้องเนาะ เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง บอกรายละเอียดไปเลยแต่เนาะว่าทางใดเนาะ FC เพิ่นเข้ามาใหม่อาจสิบ่ฮู้เนาะ ป้าเขาเจ้าเห็นยังอะนะ โอ้ล่มแบ่มีการล่มแบ่อีกพี่น้อง ล่มแบ่เป็นโตเลย
งานนี้ มีกินเลยงานนี้มีกิน
งานนี้มีการล่มแบ่เป็นโตเลยนะพี่น้องเอ้ย
งานนี้มีกิน
ฮอดสามแยกแล้วจ้า ฮอดสามแยกแล้ว ฮอดบ้านหลังสวยๆแล้วพี่น้อง บ้านหลังสวยๆที่เลิศเลอในบ้านน้องแต่เนาะพี่น้อง เลิศอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านแม่อาเต้เนาะพี่น้อง
แม่
โอหานค่ะก็เจ้าเห็ดใหม่หรูหราอลังการเลย
โอ้
อลังการงานสร้างเลยนะ
เลิศเลย
โอ้เพื่อนสาวจอยเห็ดออกมาเพื่อสิมุงหลังคาเลยเนาะ
แม่
ก่อ ฮอดเทือนแม่อาเต้แล้วฮอดเทือนแม่สร้างน้อยแล้ว บรรยากาศยามแลงก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ยามแลงประมาณนี้
เอาคือว่าก็เกิดขึ้น
ยายเขียวเอิ้นนำพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่โอ้ยสู้ว่าซั่น
ขี่รถกายเพิ่น
ก็เลยว่าโอ้โอ้มาก่อนว่ะ <laughs> ขี่รถกายก็ยังจื้อนะเด้อเขาบอกแวะก็เอิ้นเด้อว่าคิดว่าข้าเมื่อจังสิแวะซื้อนมให้อาเนยว่ะ เอิ้นก่อนแหละยายเขียวค่ะ
เราบ่ได้เป็นหนี้แล้วไหวบ่เฮ้ย
ติดหนี้แล้วไว้แล้วแต่ว่าหนี้เรานี่นะบอกเขาไปใกล้เพิ่นนี่ ติดหนี้เพิ่นตอนนี้ก็ 3,000 บาทแล้ว มาหอดบ้านหลังสีเขียวเลยพี่น้อง
เลิศเลยเลิศเลย
โอ้มีการส่องอีกร้อยมาเอาขับปุ้นร้อย ผู้เด้ออยู่ทางนี้ มินนี่ส่องประตูออกมาพี่น้องทางในเฮือนพอ มินนี่อยู่กับไผมินนี่ เราอยู่กับไผ เอ้ยเอากับปุ้นมาให้ อยู่กับแม่ติง
เอาตัวได้ให้ลาน
น้องสาวหลา
ตัวนี้เนาะ
เอาตัวนั้นแหละ เดี๋ยวตัวนี้ไปให้ เจก็ได้
มาแล้ว กะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่อาสิเอาตัวนี้ให้เพิ่น
แม่นปันกันพละหน่อยก็ได้กินน้ำกันเนาะ
แจ็คเพิ่นอยู่ไสยังบ่เห็น
แบ่งให้แม่ลูกสามนำแม่แก้มบุ๋มก็เอาเมื่ออีก
ยังบ่เห็นละสาวเลยละสาวยังอยู่ใน
เพิ่นอยู่ใน ผู้ไปผู้นั่งมินี่ออกมาเลย
เอ้ยน้ำมาหลับมาเลย เอื้อยถือมาแหละมันแตก
อัน ลุงบอยไปไสล่ะ
เช้าถือมาบัดมันก็แตกแดงนะมันคนละถุง
เป็น มันแก
บ่ตัวนี้แตกนะน้ำมันแตกออกนะ
บ่ตัวนี้ก็แตกคือกัน
เอาแตกคือกันบ่
ไปกับปุ่นเรียกกับปุ่น
กันมากอยู่คนละถุง
เลี้ยงแขกเลยว่ะ
บ
โอ้ยมีผู้ให่ญ่ใจดีเพิ่น
เฮ็ดกระปุ้น คนเลี้ยง
เลี้ยงซื้อฝากเงินมาให้
เฮาก็เลยเอามาพี่น้ำ
ต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็ขอบใจร้านสาว
โดย
แมน
ภาษาแต่ว่ามันหัน
ถึงสิหน่อยแต่ก็แบ่งกันกิน
แอนโอ้ย จะกินบ่เบิดดอกพอด
เวลาละซ้ำมันก็
คันบ่มีนะ
มื้อนี้มันประมาณนี้เฮาก็ใส่คนละถุงละถุงแล้ว
เออบ่เป็นหยังดอก
อืม
อยู่มาอยู่ห่างแท้
คงบ่ได้กินมื้ออื่นแต่ว่าสิกินมื้อนี้แต่ว่า
<laughs> ยังอุ่นๆอยู่ได้น่ะเออ
จนใส่ตอนนี้แหละ กินกับปุ้นนี่แหละแล้วเขาแรงเลยพี่น้อง
ยังอุ่นๆเลยซะ
<laughs> อยู่กันสามคนนี้
เพราะว่า
โดยถ้าเกิดแล้วเราก็มา
ซีกับป้าแล้วเราลงเทียง
สี่ก็ไอ้กี่หน่อยแหละคำจังนั้น
เออ
เออไอ้กินน้อยแล้วก็มา
เราก็มา
เอาบ่าวบอยบ่อยู่บ่
เออถึงเนื้อ
บุญ
เอาว่าแล้วเราขึ้นเมื่อ
เอ อสะพอสะพอจังเห็นนั่นนางอันแกงหน่อไม้แอลบิดแอลซก ลีลาแกงหน่อไม้ <laughs>
ก็สิแซ่บสินัวแอร์บิดแอร์แซ่บ
เจ๊ซ้ายบ่ฮู้ว่าสิอยู่เพื่อนหรือบ่เนาะ
ต้องเสี่ยงคือกันได้
เสียงเด้อจะเข้ามาแต่
นาจีมาหรือบ่จ้า
ก็คือสิเห็นแต่แม่เฒ่าอะไรอยู่เพื่อนเนาะ
แม่
อืม
กาว่ามาแล้วคำปานนี้เลย
บางเทื่อมันก็ออกมาหน้าเลย
อื
ถ้ามันมาแต่ถ่ายคลิปมันก็ออกมาหน้า
ม
เขาไปจบเลยนะ
หากย่านะ
เออลองไปจอบเบิ่งอยู่หน้าซะก่อน
ลงไปส่องเบิ่งอยู่หน้าก่อน
เออ
พอคันบ่เห็นอยู่หน้ากับ อยู่บ้านเห็นอยู่บ้านกับ
แม่น
ขอบใจเด้อสำหรับกับปุ้นเนาะ
จะไปทางใดตามโตยากนะ
เพราะว่า สายเลาะเนาะ
เออแมน
สิได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วแหละ
<laughs>
พอมีแต่เลาะกับเลาะ
บ่ต้อง บ่ต้องใส่สายแดกซะว่าใส่สายหลอก
หอมขนาดเลย
แดกกับเลาะนี่บวกกันใส่โลด
จากหิวข่าวเฮ้ย
หอมมะลิ
<laughs> เออ
โดย
ปะเฮาก็ได้
เราจะกินลูก ขอบใจเด้อ
ปลาเป็ดไก่แล้วนะ
โทรศัพท์ไปเลย
จนลายตา
เจ้าเลย
มาแล้ว
ไปต่อพี่น้องเอ้ยนำหาเจ๊สายบัดนี้คำบ่เห็นก็คือสิเอาเมื่อไว้นำแม่เฒ่าเนาะ
ไปนำอยู่หน้าก่อนเนาะ
แม่นไปเบิ่งอยู่หน้าก่อนคันว่ามาฮอดมาถึงแล้วก็อยากเห็นหน้าเห็นตานะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นกันหลายมื้อแล้วตั้งเอ้ยเมื่อวานเฮาก็เห็นอยู่ไปบุญบ้านโพน
เราบ่เห็นตั้งแต่
<laughs>
ไปถิ่มแม่ย่าน้องแก้มบุ๋มเห็นกัน
แม่น
นี่ก็ยังบ่ได้
อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนโอ้หน้าบ่าวบอยนี่ติดกับโรงเรียนบ้านนามุงเลยเนาะ
แม่
อืม หน้าเจ๊ซ้ายก็เป็นหน้าขัดใส่โรงเรียนเลย
แม่
เห็นแต่รถผัวเพิ่น
ฮะบังคับอยู่ซ้าย
โอ้แม่อยู่บ้าน <laughs> เห็นแต่ลูกชายมาบ้านต่อพี่น้องเอ้ย
ลูกชายเพิ่นไปเส้นเสียงควง
ลูกชายก็เป็นบ่าวแล้ว นำหาเจ๊สายพี่น้องเอ๋ย ตามหาเจ๊สายเดี๋ยวนี้นะกลับไปงูมาอยู่โอ้ย
ยายเคี้ยวมันออกมาจะมาแหวแล้วเนาะ
เออยังเชียวนะบัดออกมาจังแหวแล้ว
แล้วเป็นคนสุดท้าย
เขาน้ำมงต่อพี่น้อง
ป้าน้ำมงกับเฮิงเนี่ยแล้วบ่ได้เข้ามาน้ำมง
เข้าบ้านน้ำมงต่อจ้า นี่นะเฮือนถ้าจะได้หินอ่อนแบบนี้ก็ลูก
อ๋อ
เออ ตอนนี้ฮอดวัดบ้านน้ำมงแล้วพี่น้อง ฮอดข้างวัดน้ำมงแล้ว
มาขอบคุณวัด
อ้อมวัดพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ่า จะเข็ดพี่น้องพี่น้องเอ้ยบ่จักปากจักยังโอ้ยสิจูพอโทรศัพท์ผู้ใดเนาะโทรมาเลยเนาะใดเนาะเบิ่งฮู้ผู้บ่าวบ่เนาะ
สบายดีนะ
เบิ่งในมาเรียกแซวๆ
โอ้ ย
รอแต่หัว
กระปุ่นมาให้เจ๊พี่น้องเอ้ยมาฮอดเทือนเจ๊เลย
มาหอดเพื่อนเจ๊พอดีเจ๊เอ้ยเผื่อมาหอดเพื่อนเจ้ากะ
ทงน้ำกระปุ่นกระแตกทงน้ำนี่มันแตกนี่
เออเริ่มเปิดเซอร์ ป้าหนาเจ๊
กับไป
สบายดี
คือขาวใช่ไหม
แยกออกเด้อ
สาวๆแล้วก็สวัสดี FC น้องนัทแล้วก็นางสนีป่านะคะ
ทำไมเสียงหวานจังเลยฮะ
ร่างนั่งแล่ลูกว่ามันจะออกเดือนไหน
<laughs>
มันโพดมันโผแล้วนะพี่น้องนั่งขึ้นอืดอยู่แต่ละมื้อนะมันมีทางไป
เอ้ยใส่เสื้อสีเดียว
เอา สำนาดกันเอาสมาเป็นแบบนี้อันนี้
สำนัก
สำนาดกันมึงดูใส่เสื้อสีเดียวกันแนมมาแนมมา
พ่น
แนมมามึงดู
โอ้ยกระเสือหาสั่งน้องกันหันหน้าแต่
ว่าเดี๋ยวไปดูสื่อในบ้านปู
อะไรกระเสือหาสั่งอะไรแม่น้ำเจ้าฮะ
สำนาดการใส่เสื้อสีเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ยเอ๊ะทื่อ
โหทนทางฮากะแล้วมันควัน
เออเฮาก็ว่าอยู่ว่าเจ้าพูดทาง
ป้า
โหทนทางล่างหนาตัวเองพ่อ
เอาข้าวปุ้นเหนียว
เอากระปุ่นมาเลย
นี่ กะแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เฮ็ด
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่น เมตตาให้เฮ็ดให้สู่กิน
เฮาก็เลยแบ่งมาให้น้องสาว
ขอบคุณ
ก็เลย
นะ
หลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ขอบใจรันซาวทั้ง
แบ่งมาให้กิน
โดยเฮาก็เฮ็ดแล้ว
สอง
ยังฮ้อนๆอยู่ได้น่ะ
จักแซ่บบ่แซ่บก็ไปลองซิมเบิ่ง
ปาติโทพี่น้องเลย
บ่แซ่บกับปรุงเองกัน
ฝีมือ ฝีมือล้วนๆ
บ่ยากดอก
แซ่บ
ระวังมันเหี่ยเด้อมันแตะแล้วตลุ่ม
น้ำหอม
อยู่เฮือนกับไผเนี่ยไปนำหาน่ะบ่ได้คอยเด้อไปหาฮอดหน้าพุ่น ไปเห็นแต่ลูกชาย
ตามบักฮัม ว่าอันแม่อยู่เฮือนว่าซั่น
คุณน่ะ
ไปนำหาอยู่หน้าไปถามลูกชายว่าแม่อยู่เฮือนว่าซั่น
แม่ แม่อยู่เฮือนตาแต่พี่น้องสิลุยเลยอ่ะ ลูกสาวออก
ดูนะลูกสาวน่ะสิว่าได้สัก
อืม
อันมาถิงทงปึ้มไว้
อืม
อันนี้นะบอลมันท่งบอลมันบอลนั่งของเขาแม่อันนี้นะ
อ๋อบอมันท่มของเพิ่นถึงไม่พอดตีมานำบ่
โอ้มีทยุเพิ่น
ไม่พออะไรมา
อ่า
โถนขั้นหมาขั้นผู้ตัว
อืม
อันสาดเอาสาดกระขาแล้วเฮ้ยเนาะสาดดีบ่ต้องนั่งเฮ้ย
แม่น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 
<laughs>
มันจังได้วิวเด้นั่งสาดดีมันบอกมันบอกโรแมนติก
แม่นแม่น
แม่น เอาใส่หม้อนะแล้วซะไว้
โอ้ย ลูกเนี่ยบอกค่ะกล่อง
อวบขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
บ่
โอเค
อวบขึ้นเพิ่นสิสั่นเลยได้พี่น้องเอ้ย
ฮักกะฮู้ว่าตัวเองอวบขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ซะเอาอันเหยื่อนะเอา
สิซัดเลยนะเนี่ย
สิแตกลายโพด
เนี่ย
เอาเฮ้ยหน้ามันคือแตก
เอาใส่ถุงมามันแตก
น้ำ จัก มันฮ้อนจังซั่นมันเบ่งแฮง
มันฮ้อนแล้วมันเบ่งแห้งอันทุ่ง
แตก ที่ชอบผีเฮ้ย
แม่น
แต่มันบ่เข้า
ไปหอดใช้
มันเอา
ดอก
มานี่นะ
ไปได้เข้ากันเนาะ
ก็ไปฮอดนู่นสูงแล้วก็มานี่แหละ
ไปแหวนโนนสูงและ
แม่น
แม่แล้ว
ไปหายแล้วคนละถุงละถุง
อันนั้นก็แตกคือกันอันนั้นก็ได้
ตกลงมันประสดบ่วะ
แตกทุกถุงเลยแต่มันมีถุงห่อนนะใส่
แต่ทุกถุง
บ่เฮาเว้าหน้าที่มันสิเบ่งหั้นนะมันยังฮ้อนหั้นนะ
ถุงห่อนมันสามารถมันเบ่งเอาอ่ะ
ใครเป็นคนเห็ดเนี่ย
อันก็ซอยกันเฮ็ดนี่แหละแม่แก้มบุ๋มนำ
เฮ้ยยางหายเฮ้ย
ยาง มันแตกนะยางสนะ
โอ้ยางแสดงว่ายางขาดยางขาด
ยางมัดบแดน ยางขาด
เฮ้ยกูสิกินยางกับขาเฮ้ยหายไปใส่ซองตอนเฮ้ย
ขามันแค่นั้นแหละ
<laughs> ยางขาดซะเลย
โอ้ย
เฉพาะเฮาว่าใส่ถุงฮ้อนมันคือแตก
ไปหาบ่วงก็ได้เฮ้ย
ยางบ่ดีพี่น้องเอ้ยยางมัด
ยาง
โอ
เฮ้ยปฏิแม่งาม
้ ผู้บ่าวเพิ่นงามเพิ่นก็เลยเอาเกิบ
เองว่าเองอยากเอาแบบหนึ่งนะไอ้แบบนี้ดีว่ะ
เพิ่นงามซ้ำเดียวกับอันล้านสาวเพิ่นให้น้องอันนี้กับซีนี่แหละ
เองว่าบ่มักเองอ่ะ หาตอนยางก่อน ท่านบ่เห็นแกกินโลด
เอา
เป็นอะไร
ลูกสาวมาแล้วเด้อ
จำโหลดของเราสาวได้เนาะ
รถเดียวกันเลย
ไปใคร
ได้น้อยแต่น้อยบ่ได้อันนั้นเด้อนี่น่ะ
น้อยไปน้อยธรรมดา
น้อยบ่ได้น้อยธรรมดาแดงจำค่ำเนี่ย
ใส่ค่ะ ไปใส่ให้มันแล้วลูกไปใส่ให้มันแล้ว พี่น้องเอ้ย โอ้ถ่าวันนี้แล้วเฮ้ยมาแหงว่าเถิก ใจลานสาวละโอ้ยปสิบกินข้าวแรงมันก็สิอดใจบ่ได้เด้เนาะ
กินข้าวปุ้นเอา
โอ้ยมันกลัวหักข้าวแรง
<laughs>
บอกยังขับปุ่น ผู้ใหญ่ใจดีทางใดเฮ้ย
และทั้งเมืองนอกเมืองหน้าอะไรเพิ่นกระเฒ่าเลยได้
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
อายุ70ปลายเลย
พี่เลยเนาะบ่ต้องป้าบ่ต้องหน้าบ่ต้องลุงแหละ
แม่น แม่นแม่น
ขอให้พี่อยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆเมตตาน้อง
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
หวานบ่ หวานขนาดเลย
สุดยอด
เอาบ่ได้แม่นเสือเองสัก
<laughs> ผู้บ่าวน้องงัวกับผู้บ่าว
แถมคืนวัน แถมคืนวันศิลอีก แนมหันแนมหนีอยู่
<laughs>
ค่ะแต่มันเดือนแจ้ง
มันเดินแจ้งนะเมื่อคืน
เอาไปปล่อยให้เพิ่นกินอยู่นี่หวานอยู่เลย
เอามาซิมมึงดู
หน่วยละพันกีบ
ป้าคือพอซื้อเท่าหน่วยละพันกีบ
เบาใจ สื่อมาแต่
หวานหวานของเรา
ไปเล่นบ้านน้องโพสี
เอาหวานแล้ว
บ่ฮอด5 บาทได้พี่น้องพันกีบนะ
4 บาท
4 บาท
3 บาท 4 บาทนะ
ก็พอกินแล้วแดงจำค่อมเนี่ย
เต้นก็ได้
ลูกสาวเพิ่น
เบิ่งตุ่มได้ไรฮะเบิ่งกัน
มันก็ขึ้นก็คือมันมานั่นเถื่อนน่ะนี่เห็นบ่เดานะ
อืม
อ๋อ
น่ะมันดำเบิด
เขากินยาอยู่บ้านอาคารเหรอเขาเศร้า เขาเป็นก่อนเจ้า
เขาว่าเป็นน้ำอ่านวัคซีน
เขาเป็นก่อนเจ้า เราจะยาเขากินแล้วเศร้าล่ะ
หมายว่าให้แว่อีกเดี๋ยวเห็นบอกบางหันกันไม่ตาพาไปซักยาน่ะ
เออ
ทางแขนทางก้นเฮ้ยโอ้ยจังมาสิตาย ย่างบ่เศร้า
อืม
เดี๋ยวขอโทษด้วยหน่อย
เฮ
เป็น้แป้วนะเห็นไหม
ยเต้งนะมันกินเบิดเฮ้ย มื้อหนาๆก็ขึ้นนี่ยังวะ
เมื่อจะไปนั่น
อืม
เขาเป็นตุ่มแบบนี้เขา ไปบอกหมอเด็กเขาเป็นตุ่มแบบนี้แล้วเขาคัน ก้าวนั่นจนบ่าเขาก็คัน
แถวนี่
เขาน่ะเป็นตุ่มถั่วโตเขา มาจัดยาให้เลยมากินเสา
อื
เที่ยงแรงแค่นั้นแหละ
ม
อืม
จบ
อ
เศร้าเลยื
ม
อืม
เราบริษัทยาหายนะจ้ะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังสิงัดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อืม
ไปดี
กำลังเว้าว่าบ่ได้เห็นกันดนเมื่อวานนี่ก็เห็นอยู่เนาะเมื่อวานนี่ได้เนาะ
บ้านนี้
<laughs> อืม
เห็นกันมืองานก็เห็น
เพราะว่าเจ๊ซ้าย
เห็นมันก็เห็นแบบผ่านๆนะพี่น้องบ่ได้นั่งคุยกันแบบนี้
บอมีเอฟซีเพราะว่า เจ๊ซ้ายคือบ่ได้ออกไป ผิดกันบ่
อืม
เขาว่าพีชเขาว่า
<laughs>
กับมันกับบัดไปบัดบ่ให้เนาะพี่น้องคันได้ไปแล้วก็ติ๊กติ๊กคันบ่ได้ไปแล้วก็เขาก็ไปทางไม้
แบบ แม่นแบบว่าเราก็มีทางไปหั้นนะต่างคนต่างอัน
แบบว่า ใกล้สายเพิ่นเปลี่ยนซ่องใหม่พี่น้องเอ้ยใช้แดกกับหมอยเอาก็อย่าเอาเป็นไซส์หล่อซะ
เปลี่ยนว่า ซ้ายหลอกซ้ายหวน
แม่น
บ่อยู่ที่
แม่นไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะ
อืม
ตามโตยากไซส์หล่อ
<laughs>
ลูกสาวกัน
น้องอยากน้องอยาก
เอาแหละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เราก็สิขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี นั่งคุยกันนัวหัวม่วนกับพี่น้องเอ้ยจังสิได้เมื่อยันค่ำมื้อจุมื้อนี้
จะซื้อมายำ
<laughs>